สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่นาจะพาพี่ๆน้องนะไปดูลูกไก่แจ้ของพี่นานะว่าโตไปถึงไหนแล้วนะคะแล้วก็พาชมนะนกหงส์หยกแล้วก็หลายๆอย่างเลยไปเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ว่าไงรวย มารวยเอ้ย นี่ เจ้าดำนะ แฟนเจ้ามารวยนะ ก็ฟักลูกคอกที่2แล้วนะคะทุกคน ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้เห็นลูกเจี๊ยบอีกแล้วนะ พี่นาอยากได้ลูกเจี๊ยบสีขาวๆเนาะไม่รู้จะออกมาเป็นสีอะไรนะ มีประมาณเกือบ10ฟองค่ะ นับไม่ถ้วนค่ะ เพราะมันอยู่ข้างในเนาะ โอ้ยรวยมันก็หวงจังค่ะ เข้าใกล้ไม่ได้เลยจะตีพี่นาตลอดเลยเก่งจริงๆมันเนี่ย ทุกคนถ้าอยากได้ลูกเป็ดหรือว่าลูกไก่น้อยๆไวๆเนี่ย เราต้องนำลูกของเขาไปอนุบาลเองไปเลี้ยงเองนะ ให้พ่อแม่เขามีลูกชุดต่อไปนะ ถ้าเกิดว่าเขายังเลี้ยงลูกอยู่ เขาก็ยังไม่มีลูกคอกใหม่นะ คือมันโดนอะไรกินนะพี่นาก็เลยต้องเอาไปเลี้ยงเองเนาะเนี่ยพ่อกับแม่ก็มีลูกคอกใหม่เลย นี่ค่ะ ลูกเจี๊ยบแจ้นะ ลูกแจ้ลูกเจี๊ยบนะ ของเจ้ามารวยกับเจ้าดำนะ ทุกคนเหลือ3ตัวเนี่ยดูดิโตไวมากๆเลย เจ้าตัวสีทองนะเหมือนมารวยจริงๆ ตอนนี้เนาะเรานำมาเลี้ยงรวมกับนกหงส์หยกใช่ไหมให้เขาเก็บข้าวนกหงส์หยกที่หล่นร่วง แล้วก็พี่นาก็ตำข้าวเปลือกให้เขาบ้างเนาะเขาเป็นเพื่อนกันไปแล้วทุกคน ไซขนให้กันคอเคลียร์กันนะ ระหว่างนกหงส์หยกกับลูกไก่แจ้นะนี่ดูดิ น่ารัก โตไวมากๆเลย แต่ว่า พี่นาไม่เอาไว้ตรงนี้ตลอดหรอกนะ เดี๋ยวเขาโตอีกสักนิดนึงดูแลตัวเองได้ พี่นาก็จะไปไว้กรงไก่นะ ไว้เล้าไก่เนาะไว้ตรงนี้ตลอดเลยไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าไก่เนาะ สัญชาตญาณเขาก็ยังดุเหมือนเดิมนะ เดี๋ยว นกหงส์หยกไปเซ้าสีก็จะตี ชักป้อแน่เลยนะคะ ทุกคนนี่เพราะว่าเก่งมากลูกไก่แจ้เนี่ยดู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 ดิดูดิ ถ้าไม่รักสัตว์เลี้ยงจริงๆทำไม่ได้นะ พี่นาเนี่ยเป็นคนที่รักสัตว์เลี้ยงทุกอย่างเลยทุกคนดูสิ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะดูดิ เยอะมากค่ะทุกคนก็เดี๋ยวพอโตขึ้นมาใครอยากจะซื้อไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์พี่นาก็แบ่งให้นะ สำหรับ ลูกไก่แจ้ผสมไก่ชนนะพ่อไก่แจ้แม่ไก่ชนนะ เก่งนะนี่บอกเลยสวยด้วย ฝนก็ครึ้มช่วงนี้เนาะตกพรำๆไปปล่อยทั้งวัน พี่นาก็สงสารจังเลยสำหรับลูกนกลูกไก่นะพี่นาก็ นำไฟนะมาติดให้ความอบอุ่นของให้เขาทั้งวันทั้งคืนเลยทุกคนอยู่ในนี้ก็จะอุ่นนะพี่นาเข้ามาก็จะรู้สึกได้นะคะ ก็ สำหรับนกหงส์หยกของพี่นานะก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าพี่นาก็ ขยายเข้าไปเรื่อยๆยังไม่ได้หยุดเนาะพี่นาไม่รู้จะห้ามยังไงนะห้ามไม่ให้นกรักกันเนี่ยสงสารเขาเนาะเขาก็คอเคลียร์มีความสุขกันเนาะก็ปล่อยเขาไปนะคะก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากมายนะสำหรับนกหงส์หยกของพี่นาพี่นาก็ให้กินหลากหลายเจออะไรก็เอามาให้กินนะไม่ว่าจะเป็นใบกะเพราข้าวโพดมิลเล็ตข้าวเปลือกนะคะ อะไรกินได้นะไปเจออะไรก็เอามาให้เนาะบานไม่รู้โรยป่านะเขาก็กินนะหญ้าขนเขาก็กินค่ะ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยทุกคนปล่อยเลยค่ะ แล้วทุกตัวเนาะเขาเชื่องกับพี่นามากๆเลยค่ะเพราะเขาคุ้นเคยนะ เอ้า ตกลงมายังไงล่ะลูกเดี๋ยวก็หนาวหรอก ดูตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นขาวตาแดงนะทุกคน นกตาแดงเนี่ยจริงๆถ้าขายก็ราคาแพงนะนี่ สวยไหมล่ะ สวยสวยเข้าไปลูกหนาวออกมาทำไม เข้าไปลูกเข้าไปเข้าไป อึบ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  นี่จะมีลูกน้อยค่ะไม่มากหรอกเนี่ยลูกสองตัว เป็นแม่นกสาวเนาะลูกสองตัว นี่อีกหลังหนึ่งก็มีสองตัวอันนี้ก็เป็นแม่นกสาวเหมือนกันค่ะนี่เพิ่งจะมีลูกคอกแรกกันน่ารักอะทุกคนดูสิพี่นานะเห็นลูกสัตว์เลี้ยงเนี่ยใจละลายทุกทีไม่ว่าจะเป็นลูกอะไรนะ ลูกนกลูกเป็ดลูกไก่ลูกหมาลูกแมวอุ้ย รักไปหมดดูสิสวยไหมอ่ะนกของพี่นาก็จะมีขาวๆเหลืองๆในเยอะมากค่ะทุกคน เอาพามาดูลูกเป็ดบ้าง ลูกเป็ดก็โตมากแล้วนะแต่ว่าเขาไข่ทิ้งระยะห่างกันเกินไปนะก็มีตัวโตก็โตเลยค่ะทุกคนขนขาวแซมแล้วตัวเล็กก็เล็กจริงๆเลยนะคะนี่ ก็ปล่อยให้แม่ลูกเขาอยู่ด้วยกันอบอุ่นเลยค่ะชุดนี้ เดี๋ยวโตพี่นาก็จะนำไปวิ่งเล่นข้างนอกอีกเหมือนเดิมนะตอนนี้เดี๋ยวจะหาคล้องขามาคล้องแม่เขาไว้เนาะเพราะว่าแม่เขาลูกดกมากเลยนี่ข้างนอก ข้างนอกก็โหโห มีความสุขกันจัง ฝนไปปล่อย วิ่งไล่แมลงกันมั่งไส้เดือนบ้างนะคะ นี่ โอ้โห ที่เห็นรกๆนะช่างกำลังทำรั้วค่ะพี่นา พี่นาไม่ได้ถ่ายเขานะ เขากำลังทำรั้วค่ะทุกคน นี่ เต็มเลย ขาวไปหมดเลย